สรุปความ เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทสรุปความได้ว่า หนึ่ง โลกก็ดีเหตุให้เกิดโลกก็ดีความดับโลกก็ดีทางแห่งความดับโลกก็ดีทั้งหมดนี้มันมีขึ้นเมื่อมีการรับอารมณ์ทางอายตนะ ในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายสมุทัยวาระและนิโรธวาระนั่นเอง และทั้งหมดนั้นอยู่ในร่างกายที่ยาวาหนึ่งที่ยังเป็นเป็นตายแล้วไม่มี สอง ปฏิจจสมุปบาททั้งสายนั้นไม่มีทางจะแยกเป็นสามภพสามชาติหรือคร่อมภพคร่อมชาติอย่างที่พูดกันในภาษาคนไม่มีเหตุผลแม้ในทางพยัญชนะคือตัวหนังสือคือคำว่าปฏิจจะนั่นเอง คำว่าปฏิจจะนี้แปลว่าอาศัยแต่เป็นการอาศัยชนิดที่ติดต่อเนื่องกันไปทีเดียวไม่มีขาดตอน ตรงนี้สอนบาลีกันอีกนิดหนึ่งว่า ปฏิจจะแปลว่าอาศัยคือสืบเนื่องกันไปไม่ขาดตอน อุปมาเหมือนอย่างว่ามีดวงอาทิตย์เพราะมีดวงอาทิตย์จึงมีโลกเพราะมีโลกจึงมีน้ำในโลกเพราะมีน้ำในโลกจึงมีการระเหยขึ้นไปเป็นไอน้ำ เพราะมีการระเหยเป็นไอน้ำจึงมีเมฆฝน เพราะมีเมฆฝนจึงมีฝน เพราะมีฝนจึงมีการตกลงมา เพราะมีการตกลงมาถนนจึงเปียก เพราะถนนเปียกมันจึงลื่นเพราะถนนลื่นนายกจึงหกล้ม เพราะนายกหกล้มศีรษะของนายกจึงแตก เพราะศีรษะแตกนายกจึงไปหาหมอ เพราะนายกไปหาหมอหมอต้องทำการรักษาเพราะมีการรักษามันจึงมีการหาย อย่างนี้คุณไปตัดตอนมันได้หรือนี้หมายความว่ามันต้องเนื่องกันไปอย่างนี้ไม่มีอะไรแทรกแซงให้ขาดตอนได้ นั่นแหละคือความหมายของคำว่าปฏิจจะ ดังนั้นปฏิจจสมุปบาทก็แปลว่ามันอาศัยเนื่องกันอย่างนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นมันแบ่งเป็นสามภพสามชาติไขว้กันไม่ได้ มันไม่มีเหตุผลแม้ในทางตัวหนังสือที่จะไปแยกมันเป็นสามภพสามชาติ ไม่มีเหตุผลจะต้องแยกเพราะว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นเรื่องอริยสัจสี่แท้ๆเป็นอริยสัจในชีวิตประจำวัน ถ้าว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทชนิดคร่อมสามชาติแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยแก่เรา และไม่อาจจะเป็นสันทิติโกอากาลิโกและปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ และถ้าเกิดไปเถอปฏิจจสมุปบาทคร่อมสามภพสามชาติก็จะมีสัสสตมิจฉาทิฏฐิอย่างภิกษุสาติเกวัตบุตร ดูหนังสือเล่มนี้ที่หน้าสี่สิบห้า ถ้าเขาจะแยกเป็นสามภพสามชาติก็มีไว้เรียงกันเล่นสนุกสนุกแล้วไม่มีความจริงเลยสอนปฏิจจสมุปบาทกันอย่างสนุกสนุกเถียงกันสนุกสนุก ยิ่งลึกซึ้งยิ่งสนุกแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะปฏิบัติไม่ได้ มันต้องเป็นปฏิจจสมุปบาทที่ถูกต้องตามพระบาลีเดิมแล้วก็ปฏิบัติได้ควบคุมได้ล้วนแต่ที่นี่อยู่ในเขตที่มือคว้าถึงทั้งนั้น หมายถึงเราอาจปฏิบัติได้จัดการได้ทั้งนั้น ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทคร่อมสามชาตินั้นมันเป็นเนื้องอกเป็นโรคมะเร็งเนื้องอกทางปริยัติที่รักษาไม่หายอย่างโรคมะเร็งทั่วไป สาม ใจความของมันก็มีว่าปฏิจจสมุปบาทเกิดทุกคราวที่กระทบอารมณ์ต้องมีการกระทบอารมณ์ แล้วผู้นั้นต้องเป็นผู้ที่โตพอสมควรแล้วไม่ใช่เด็กในครรภ์ไม่ใช่เด็กอ่อนอ้อแอไม่ใช่เด็กที่ยังไม่รู้จักคิดนึกต้องโตเป็นเด็กขณะที่รู้อะไรได้แล้ว แล้วเขากระทบอารมณ์โดยปราศจากสติหรือวิชามีแต่อวิชชาอายตนะข้างนอกอายตนะข้างในของเขาช่วยให้เกิดการสร้างวิญญาณขึ้นมา วิญญาณก็สร้างนามรูปในทันใดนั้น สร้างอายตนะในทันใดนั้นเพื่อให้กลายเป็นนามรูปหรืออายตนะอันใหม่ที่จะทำอะไรไปตามอวิชชา การสร้างนั้นเป็นแบบสายฟ้าแลบ ถ้าเป็นมากจะถึงกับสะดุ้ง ขอให้จำคำว่าถ้าเป็นมากจะถึงกับสะดุ้ง เช่นเมื่อเราเหลือบตาไปเห็นอะไรเราสะดุ้งได้ยินเสียงอะไรเราสะดุ้ง หรือว่าเห็นเหตุการณ์อะไรถึงกับขนลุกสะดุ้ง มันเป็นมากถึงอย่างนั้นเป็นอติมหันตารมณ์อย่างยิ่งมันก็ถึงกับสะดุ้ง ในกรณีที่สังขารสร้างวิญญาณถึงกับสะดุ้งในแวบของการสะดุ้งนั้นมันมีอาการของปฏิจจสมุปบาทตั้งหลายตอน อวิชชาสร้างสังขารสังขารสร้างวิญญาณ วิญญาณสร้างนามรูปนามรูปสร้างอายตนะขึ้นมา ผัสสะนั้นจึงรุนแรงถึงกับสะดุ้ง ถ้ารุนแรงจนถึงกับสะดุ้งแล้วทั้งหมดนั้นจะต้องมีลำดับถูกต้องตรงตามปฏิจจสมุปบาท สี่ ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องแสดงข้อเท็จจริงของความทุกข์ทั้งที่เกิดและที่ดับ ไม่ใช่แสดงเรื่องคนที่เป็นเจ้าของความทุกข์ที่หอบหิ้วความทุกข์คร่อมภพคร่อมชาติ คนที่เป็นเจ้าของความทุกข์ไม่มี เกิดความทุกข์โดยไม่ต้องมีผู้ทุกข์ ฉะนั้นขอให้ทุกคนมองเห็นว่า ปฏิจจสมุปบาทมุ่งแสดงความเกิดและความดับแห่งความทุกข์ไม่ได้แสดงตัวบุคคลที่เป็นเจ้าของความทุกข์ที่เกิดและดับ แล้วยังเป็นเครื่องแสดงกฎเกณฑ์แห่งเหตุและปัจจัยอย่างละเอียดอย่างมีประโยชน์อย่างที่ไม่มีที่ไหนในโลกจะแสดงได้ นี่เราคุยโวแทนพระพุทธเจ้าว่า เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นเรื่องแสดงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเหตุและปัจจัย อย่างที่ไม่มีที่ไหนในโลกแสดงได้